โอปาส
ดูทันจิโร่เป็นกล้ามใหญ่ผม เอ้า
โลกำใหญ่
มันบ่ใช่กล้ามยังไงอ๋อมันแบบมันแล้วมันมีมือขึ้นมาตรงนี้แบบเชี่ยทันจิโร่เป็นกล้ามโคตรใหญ่สัตว์ กูก็จำนะตอนที่กูเห็นตัวอย่างกูจำได้ว่าไอ้ที่ในมังงะที่กูอ่านอ่ะมันก็ไม่มันใหญ่ขึ้นนะแต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดเนี้ย มันไม่ใหญ่ขนาดเนี้ยตอนฝึกอ่ะ
เออกล้ามอ่ะ
ไหนๆ กล้ามกูว่ากล้ามแต่บาบูมันบอกว่าเป็นกระเป๋ากูจะดูที่มันกระเป๋าอยู่บ่หรือมันยังไง
ไปดูไปดูไปดู
กระเป๋า
กล้ามมันตัวน่ะภูมิทันจิโร่ไม่กล้ามใหญ่
ไปดูไปดู
おそらく鬼舞辻無惨は鬼たちを使い、
โมสไลมุกิซิมุซัน
禰豆子さんを奪いに来るでしょう。
น่าดูก็โซโล่อีก
แล้วดูกูสโลย อันนี้มันกูที่กูสงสัย
<laughs>
これまでは
คือมันเป็นตัวอย่างเฮ้ยเสียงเกียวเมียนี่
柱が鬼殺隊に稽古をつけることは心
มันใช่ตัวอย่างของ The Movie ไหม
เฮ้ย
難しかったが、
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
期間に絞り、
เออ
鬼殺隊全体の底上げに全力を注ぐことに。
เชี่ยเกียวเมียกูเป็นผู้นำเลยอ่ะบูม
เชื่อแสดงว่าภาค
これは
โอมนะโมจะ
นี้จะได้เห็นเอฟเฟกต์ของเสาหลักแต่ละคนละ
そう考えるゆえ、
กูว่าของเกียวเมก็ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนในมังงะในมังงะก็มีแค่ทุบแบบระเบิดเฉยๆอ่ะมันไม่น่าจะมีหินขึ้นมาอะไรหรือไงแบบไม่น่ามีเพราะใน
柱稽古を提案した。
สวยนะ
มังงะก็มีอุ้ยดาบของทันนี่ไงนี่เนี่ยคือกล้ามมันใหญ่ตอนนี่ที่ฝึกกับเกียวเมเนี่ยจำได้
อุ้ยดาบใหม่
อันนี้คือฝึกกับเกียวเม
อืม
อันนี้ <laughs> อุซุยแขนขาแล้วมาฝึกไอสัตว์ โอบาไนบักซานิมิกูพี่เกียวเมกูโอ้บักกะโปก
เออจะได้เห็น skill ของแต่ละตัวแล้วนี่หว่า
ก็จะได้เห็นแล้วเนี่ยโอ้แม่งอยู่คนเดียว introvert พ่องตายสัตว์ ไหนทันจิโร่กำใหญ่อะ เออนี่ดาบโอบาไน
โอ้
อุ้ยซานิมิโคตรสวย
อุ้ยสวยนะ
ซานิมิปานวายุ
เหี้ย
ความรักก็เคยเห็นไปแล้วเอาไม่เห็นของเกียวเมหน่อยเหรอ เห็นแต
เออไม่เห็นเหรอ่วะ
ว่าเกียวเมอ๋อเนี่ยมันฝึกอยู่มันแบกต้นไม้นะเมื่อกี้เนี่ยมันคือมันเอาต้นไม้ทั้งต้นมาแบกกันนะ เนี่ยกล้ามมันใหญ่ประมาณนี้โอ้เนี่ย กล้ามมันใหญ่นั่นแหละกล้ามมันใหญ่
ในภาพมันหลอกไอ้เหี้ยมันเหมือนมันใหญ่ มันอยู่ในมุมตรงนั้นพอดีแล้วมันแบบ
มันเออ
ใช่
ความ
มันอยู่ใน
ว่ะ
คิดเรามัน
มุม
ใหญ่
อ๋อมึงดู
มัน
โอ้มึงดูแบบ
โคตรใหญ่
แม่งแบบกล้ามแม่งโคตรใหญ่เหี้ย
เออ
โคตร
มันใกล้
เห็น
ใหญ่
ไงมัน
สเปซ
อะ
ใกล้
มันใกล้แหละเออ
เนี่ย
ใหญ่มันใหญ่
เอาไว้โคตรเท่เลย
มันใกล้มันใกล้
กูนึกว่านักฟอกไก่เหี้ย
โคตร ดูนะนักฟอกไก่เกียวเมียใหญ่กว่าท่อ
แล้ว แล้วแม่งเลือกรูปได้ถูกด้วยนะไอ้เหี้ย
แล้วแม่งเอาปกแบบโคตรโคตรดีอ่ะ
เออ อันนี้นี่จากนี่เมื่อกี้นี่กูกดแล้ว
โคตรเหมือนเลยเหี้ย
นี่อ่ะดูกล้ามมันอ่ะ
โอ้โหกำโคตรใหญ่
ดูกล้ามมันอ่ะ มึงดูกล้ามมันอ่ะโคตรแม่มึงดูกล้ามมันอ่ะ เนี่ยโอบานายก็จะด่าแบบนี้แต่ว่าดาบมันไม่ได้เป็นงูนะ
เออ
คือจินตนาการไงไอ้ควายก็คือไฟเรงโงคุยังไม่เป็นไฟเลยไงอันนี้ก็ไม่ใช่งูอ่ะ
อ๋อ
จินตนาการครับจินตนาการ
จินตนาการ
อืมจินตนาการนี่
มันจะฟัน ดาบมันไม่ได้เป็นงูอย่างนี้ดาบมันแค่เหมือนเห็นไหมมันโคตรมันงูเห็นไหม นี่เป็นงี้
ระดับมันอย่างนี้ได้ใช่ไหม มันแบบคดเคี้ยวคดเคี้ยวอย่างนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ก็ดาบมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วดาบหาอุปนัยอ่ะ เนี่ยดาบมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าชักออกมาแล้วดาบตรงแล้วงอไม่ใช่มันเป็นดาบงอโค้งๆอย่างนี้อยู่แล้วมันกิดอยู่แล้ว
อ๋อ
กูจะเสียดายนะกูอยากแต่ว่าของอุบาไดเห็นแล้วมันก็จะประมาณนั้นแหละเอฟเฟกต์ของอุบาไดจะเป็นแบบนี้เลยในมังงะนะเพราะว่าเวลาอุบาไดฟันอ่ะมันจะเป็นรูปงูออกมาเลยนะเว้ย มันจะเป็นงูมาเลย
อืม แต่มันไม่ใช่งู
ไม่ใช่งูแค่เป็นรูปเหมือนงูเฉยๆแต่ซานามิเวลาฟันเป็นพายุ แต่มันบอกว่าจินตนาการแต่จินตนาการมันไม่ใช่อย่างนั้นแน่ๆไอ้สัตว์มึงต้องเห็นมันสู้อะมึงก็จินตนาการยังไงอะตอนมันสู้กูถามจริงๆเลยอะ
อารมณ์
มึงเห็นพายุมันอะกูบอกเลยจินตนาการไม่ได้แบบบักซานามินี่ไม่มีทาง
<laughs>
อ่ะมันไอ้ขนาดตอนไอ้มูจิโร่อะมึงเห็นไหมตอนที่บอกว่าแบบ เป็นปานเป็นจินตนาการจะเป็นคนไปทำเมียวแล้วไอ้เก๊กโกะมันหลอนเหี้ยอะไรเออกูคิดเหมือนกัน
อ่า
นึกออกไหมถ้ามึงฟันแล้วมันไม่หมอกมาเก๊กโกะมันหลอนเหี้ยอะไรแต่ว่าก็อาจจะแถได้ว่า
อ่า
ไอ้มูจิโร่มันเร็วแบบมันเร็วมากบูมแบบมัน เคลื่อนที่เร็วเหมือน
ลบตัวตนเหรอ
ไม่รู้อาจจะอย่างนั้นอ่ะแบบเร็วเหมือนไอ้โงกุลที่แบบทวิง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 อ่ะถูกไหม
เออ
แต่ซานามิอ่ะไม่ได้เพราะซานามิมันใช้ในการโจมตีแบบมันโจมตีเป็นหลักเลยแล้วท่าที่มันฟันอ่ะคือแบบ มันเป็นพายุแบบยัดเข้อ่ะ
อืม
จริงๆไอ้เหี้ยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นจินตนาการ
คาดหวังได้ว่าเนี่ยคาดหวังได้กว่าโซโล่อีก
เข้ามาแล้วก็สโลยที่วะ
<laughs>